สวัสดีครับชิ้นงานชิ้นต่อไปนะครับจะเป็น ฝาปิดที่เอาไว้ยึดโครงเหล็กทั้งสองอันเข้าด้วยกันนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลย เริ่มสเก็ตนะครับจาก right plane จากนั้นนะครับ สร้างเส้น center line ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเราก็ สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา เป็นสี่เหลี่ยมจากมุมถึงมุมนะครับ ผมก็จะกำหนดขนาดมันเลย ตรงนี้18แล้วก็ตรงนี้เนี่ย5ขั้นตอนต่อไปนะครับวาดวงกลม2วง วง ทั้ง2วงเนี่ยมี รัศมีเท่ากับ1นะครับ1เหมือนกัน แล้วก็ ระยะห่างนะครับระหว่าง ระยะห่าง ผมทิมก่อนแล้วกัน โอเค จะได้แบบนี้ แล้วผมบอกว่าไอ้จุดเนี้ย มันจะ horizontal กัน จากนั้นนะครับ ผมบอกว่าตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยห่างกัน5แล้วก็ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับห่างกัน1รัศมี1นะครับ ผมกำหนดเอาไว้ก่อนเลย1เหมือนกัน โอเค เราจะได้แบบนี้นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็วาด สี่เหลี่ยมขึ้นมาอีกอันหนึ่ง trim มันปึ๊บ ตรงนี้สูงขึ้นมา2มิลนะครับ ต่อไป เราวาดเส้นตรง ขึ้นมา อย่างนี้นะครับโอเค เราก็ลบมัน กำหนดขนาดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการยึดไว้18โอเคจากนั้นนะครับ ก็ บอกว่า จาก ตรงนี้เนี่ยถึงจุด origin นะครับเท่ากับ251โอเค จากนั้นนะครับก็ ทำการ revolve มันเลย ถูกต้องนะครับ จะได้มาแบบนี้ โอเค เราทำการเพิ่มคุณภาพของภาพนะครับ ด้วยการเลือกที่ Option นะครับ Document Property Image Quality นะครับ แล้วก็เลือกที่สุดเลย High เส้นก็จะโค้งอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการ วาดต่อนะครับในส่วนของ Front Plane เราสร้างเพนใหม่ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยที่เพนใหม่เนี่ย มันจะ มีขนาด เอ้ยไม่ใช่ มันจะห่างจาก front plane นะครับ ประมาณ 2 มิล โอเค จากนั้นนะครับผม สเก็ต บนเพนใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาเลยนะครับ ผมสร้าง center line ขึ้นมาก่อนเพื่อให้รู้จุดตรงกลาง จากนั้นเราก็มาดูตรงนี้นะครับ ผมสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา หนึ่งอันนะครับ ผมบอกว่าตรงนี้เนี่ย มันคือ 3 มิลนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยต้องอยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น 1.5 โอเค แล้วก็ ระยะห่างจากตรงนี้ถึง ตรงนี้เนี่ย ผมไม่บอกดีกว่า เอาเป็นจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ มันจะ tangent กัน พอมัน tangent กันเรียบร้อยนะครับผม ผมก็กำหนด ขนาดตรงนี้ มันคือ 6 ขั้นตอนต่อไปเนี่ย ผมก็จะวาดรูปวงกลมขึ้นมา1รูป รัศมีของมันคือ 0.5 นะครับ ผมบอกว่า ไอ้วงนี้เนี่ย กับเส้นเนี้ย มันจะ tangent กัน สังเกตว่าวงกลมจะเลื่อนนะครับ ให้เปลี่ยน ขนาดของมันอีกครั้งหนึ่งเป็น 0.5 เหมือนเดิม โอเค จากนั้นนะครับผม วาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมา ขนาดของมันเนี่ยก็คือ1 มิลนะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็มา trim มัน ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้ เราก็ trim ส่วนนี้ด้วยนะครับ โอเค เราก็จะได้มาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปผมก็ทำการ fillet เราก็กะขนาดเราตามใจชอบเลยนะครับ เอาแบบนี้แล้วกัน เมื่อเราอันนี้ก็คือเป็นการสเก็ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะทำการ extrude ไปอีกด้านหนึ่งนะครับ 1 มิล โอเคไหม ประมาณนี้ เราได้มาแบบนี้นะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะ ก็จะทำการ linear pattern นะครับ ผมจะ linear pattern โดยต้องมี temporary axis นะครับ สร้างแกนขึ้นมา 1 แกน ปึ๊บ มันต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็แบบนี้ เพื่อให้เป็นการง่ายเนี่ย เราต้องตัด section มันก่อน โอเค พอตัด section เราก็จะเห็นแบบนี้นะครับ เราก็ใช้เป็น linear pattern เหมือนเดิม ตรงนี้นะให้เป็นชิ้น extrude นะครับ โอเค เราก็มาดูกันว่าเราจะให้เป็นระยะห่างเท่าไหร่นะครับ เราก็ลองดู ผมให้มันห่างประมาณ 7 มิลนะครับ โอเค ถูกต้อง จากนั้นนะครับ ผมก็เอา section คืนมา แล้วก็ทำการ fillet ตรงนี้นะครับ 1 มิลลิเมตร ถูกต้อง ก็ได้มาแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ฝาครอบนะครับที่จะเป็นตัวยึดโครงเหล็กทั้งสองอันของพัดลมนะครับ ก็ผมก็ขอจบการรายงานนะครับ เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ